คลฮัลโหลสวัสดีทุกคนสบายที่สู้ขู่สู้โคนเนาะที่กำลังเม่งคลิปนี้เนาะอ่ะมือนี้ทุกคนมือนี้มือนี้เป็นมือที่แบบว่า House in my head reaction playing ของ น้องกูจีอก2นั่นเองเนาะเพราะว่าเราได้ปล่อยคลิปเรีอคชันเพลงของอลูกเขยไซมองไปเมื่อก่อนกับแบบมีคนขอเข้ามาว่าเฮ้เพลงเพลงใหม่ของน้องกูแน่เนาะซึ่งเพลงนี้เนี่ยเป็นซิงเกิลเ่อมันซิงเกิลอ่ะเป็นเพลงล่องเดี่ยวของน้องกูเลยเนาะเป็นเพลงที่มีชื่อว่าเส้นทางขักของไอเพลงนี้เนี่ยเห็นว่าได้นางเอก เป็นป้าฮักแห้งเนาะมาเป็นนางเอกเอ็มวีเพลงนี้เนาะในการน้องนางเอกเนี่ยเป็นน้องที่เฮาเองก็บฮูจักเนาะเฮาเองก็บฮูจักคุ้นเคยเลยกะเคยเห็นนอะคาตากรรมกรกะเซอร์ไพรส์อยู่เนาะที่เห็นน้องไปเป็นนางเอกอ่ะในเพลงของน้องกูเนาะกับว่าบ่คบขึ้คือกันเนาะแต่ว่าแอบไปเบิ่งหน่อยนึงแหละหวานแห้งเนาะเพลงนี้เนี่ยคิดว่าน้องกูอะสิแต่งเองแล้วกันอะสิแต่งเอามาจากใจอยากจะได้เฮาไปฟังเฮ้ยไปเบิ่งรีแอคชั่นแล้วก็ไปฟังเพลงนี้พร้อมกันเลยทุกคนไป ยังคงควันยังคงยังคงคอนเซ็ปต์แบบธรรมชาติเนาะนี่ยนางเอกของเรานางกูดกระบาดเป็นไก่เนาะหรือเปล่าไม่รู้กันหนาสิเราบาดเป็นไกล้หรอวะ

อ,อกในใจมันเน่นข้างกายแต่สบายทั้งใจทั้งกายเวลาที่ใ้สบตาไอ้บู้โหเจ้านั้นอยู่ไกลอยู่ไกลแต่อยากจะถามบางแนนไอ้บู้สันตว่าเส้นทางมันจะอยากสัมได้ไปหาเจ้าแท้เจ้าแท้แล้วบ

บรรยากาศแบบเหมือนอยู่ภาคเหนือของประเทศไทยเลยจิน้นฟังเพลงนี้เลยก็จิน้น อุยกลับแล้วว่าพ่อกันแป๊บเดียวกับมากเขาแล้วว่ะเป็นจังไหนล่ะเพลงเส่นทงางคของอายเนาะน้องกูจีเอเนื้อหาทำนองของเพลงบอกเลยว่าแต่งมาจากใจกลั่นกลองออกมาจากหัวใจเนาะ อยากให้คนฟังอยากให้อยากสื่อสารให้คนหักในหัวแบบหักเดอ้อเพราว่าสีไกลสำกไหนอยู่สายบัวสิอยู่ลา,าว,าอ,ยลวอยู่ประเทศไทยเดี๋ยวจะไหนก็สิไปหาเนาะสิดั้นด้นไปหาเนาะคือว่าความหักเป็นพลาไปเนาะเป็นเพลงหวานๆเป็นเพลงแบบจิ้นพระเอกกับนางเอกเลยนะหากักสมกันเนาะเออเออทุก <laughs> คน มว่มวนม่วนน้องกูเจ็กสตูบเคยเห็นไหนผิดหวังเลยบเคยเห็นผิดหวังเลยอิลีฟังเธอไดคนลุกตลอดก็ได้แบบคนลุกนี่หมข่วาวว่าเพลงเขามวนนะโมเมนต์มะนาวหรือ,อยังเนาะอ่ะเดี๋ยวเมื่อนี่เป็นแวร์ชั่นสันส้นเนาะเพราะว่าเฮาเองก็แอบฟังมาแล้วรอบหนึ่งแล้วก็กระสึกมันหวานแหงแบบผู้ใดแบบเป็นเบาหวานนี่ตัดแขนตัดขาโลดเพลงนี้นะคือว่าหวานหวาน,วานแหงมาไวหมดขึ้นบาหวานขึ้นตา ยลซึ <This> like ่งในเอวีเน so ี่นะก็จะมีถึงว่าที่เจมว่าได้เขามาลองที่เจมกับเป็นหนึ่งหนึ่งในแบบว่าในตัวประกอบที่อยู่ในเอวีนี่นะก็มีมูของของพี่เจมเพอละงกรูดพ่อมแล้วเนาอทนะก็มีนางเอกในเอวีนี่เป็นน้องทูจักกันซึ่งเป็นคนไทยนั่นเองเนาะสาวไทยเนาะนั่นแหละเนาอ่ะหน่ะหักหน่ะหักเนอหน่ะหักเนาะอ่ะ จะในกะเขาไปฟังกันหลายๆเด้อทุกคนเด้อยวันนี้ขอบคุณที่เขาเอาเป็นเรียกชันเพลงนี้เนาะเดี๋ยวจังไหนมาพอกันเมืหนไงมาเบิ่งว่าสิมาเฮ็ดเรียกชันเพลงไหนให้ได้เบิ่งกันเนาะวันนี้ไปแล้วเนาะทุกคนเนาะอย่าลืมกด subscribe กด like กด share กดกระดิ่งเนาะแจ้งเตือนเนาะเพื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเนาะมันก็สิกดติ้งแจ้งเตือนนะทุกคนที่เขาเอาเบิ่งกันนั่นเองวันนี้ไปแล้วเนาะพอกันใหม่เด้อจ้าสบายดีสวัสดีบ๊ายบายจ้า